นี่คือสมุนไพรเพื่อการนอนหลับที่มีงานวิจัยมากถึง 1,236 ฉบับ มันก็คือแอชวากันดาหรือว่าโสมอินเดีย เป็นสมุนไพรที่มีต้นกำเนิดจากประเทศอินเดียค่ะ ที่มีประวัติการใช้เพื่อดูแลสุขภาพเนี่ยมามากกว่า 3,000 ปีแล้วอะซึ่งสารสำคัญอย่าง withanolide ในโสมอินเดียนี่แหละค่ะที่ให้ประโยชน์ทำให้ร่างกายของเรานั้นผ่อนคลายจากความเครียด ก็ใครที่ต้องเผชิญกับความเครียดอยู่เป็นประจำนะคะ โดยที่ไม่มีตัวช่วยผ่อนคลายเลยเนี่ยแหละอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เรานอนไม่หลับ ซึ่งข้อสรุปจากผลงานวิจัยทั้งหมดนะคะ เขาพบว่าโสมอินเดียเนี่ยทำให้ผู้ทดลองเนี่ยหลับได้เร็วขึ้น หลับได้ยาวนานขึ้น และตื่นกลางดึกน้อยลงอีกด้วย ที่เราจะเห็นกันทั่วไปนะคะโสมอินเดียมักจะมาในรูปแบบของผงแบบนี้ค่ะ ชงน้ำร้อนดื่มก่อนนอน แต่มันติดตรงที่ว่ามันต้องอาศัยระบบย่อยอาหารของเรา และใช้เวลาในการดูดซึม แต่ด้วยเทคโนโลยีใหม่ตอนนี้เนี่ยเขามีในรูปแบบสเปรย์ค่ะ ของ Mente Natural Refreshing Mouth Spray ซึ่งเขาไม่ได้มีแค่โสมอินเดียนะ แต่รวมสารสกัดเพื่อการนอนหลับเนี่ยรวมกว่า 6 ชนิดเลย ในรูปแบบสเปรย์เมื่อเราฉีดพ่นเข้าปากละอองน้ำจะสามารถซึมผ่านพื้นผิวภายในช่องปากของเราได้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อย่างรวดเร็ว เริ่มต้นเปลี่ยนประสบการณ์การนอนหลับของเราให้เป็นเรื่องง่าย ใครสนใจก็คลิกดูโปรโมชั่นที่ตะกร้าได้เลย แล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ร่างกาย